วันนี้เวลา 17:16 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดโสมนัสวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายในการพระราชทานเพลิงศพนางสายสนีวงศ์สุวรรณซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากติดเชื้อในปอดเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2563 สิริอายุ 97 ปี นางสายสนีวงศ์สุวรรณเป็นบุตรีของนายชิ้นเรืองจารุและนางแม้นเรืองจารุสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาเนื่องจากบิดาเป็นข้าราชบริพารที่วังเทเวศจึงอาศัยอยู่ที่วังเทเวศมาตั้งแต่วัยเยาว์และได้ช่วยเหลือบิดาจัดซื้ออาหารเครื่องอุปโภคบริโภคประจำวังเทเวศ ด้านชีวิตครอบครัวได้สมรสกับพลตรีประเสริฐวงษ์สุวรรณมีบุตรด้วยกัน5คนคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณสมาชิกวุฒิสภาและอดีตผู้บังคับบัญชาในกองทัพเรือ พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินายพงษ์พันธ์วงษ์สุวรรณอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนของสโมสรฟุตบอล TOT และนายพันพงษ์วงษ์สุวรรณผู้บริหารระดับสูงของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนซึ่งได้ดูแลและส่งเสริมการศึกษาให้กับบุตรทุกคนจนประสบความสำเร็จในการงาน นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยขยันอดทนและเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกหลานในการดำรงตนเป็นพุทธมามกะที่ปฏิบัติตนตามแนวทางแห่งพระพุทธศาสนา จากนั้นเวลา 17:43 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดธาตุทองเขตวัฒนาในการพระราชทานเพลิงศพนายฉัตรชัยวิเศษสุวรรณภูมิศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์นวนิยายและกวีนิพนธ์ซึ่งถึงแก่กรรมเนื่องจากโรคมะเร็งตับเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2563 สิริอายุ 88 ปี นายฉัตรชัยวิเศษสุวรรณภูมิเกิดเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2474 ที่จังหวัดปัตตานีเป็นบุตรของขุนวิเศษสุวรรณภูมิกับนางสะอาดรัตนกุลสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลายที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและระดับอุดมศึกษาจากคณะอักษรศาสตร์สาขาวิชาภาษาสันสกฤตและประวัติศาสตร์อินเดียโบราณคณะอักษรศาสตร์ณมหาวิทยาลัยบอมเบย์ประเทศอินเดีย นายฉัตรชัยวิเศษสุวรรณภูมิเจ้าของนามปากกาพนมเทียนเป็นผู้รักการอ่านมาตั้งแต่เด็กเริ่มเขียนนวนิยายเรื่องแรกคือเห่าดงตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมต้นที่โรงเรียนวัดสุทธิวราราม นอกจากนี้ยังใช้นามปากกาว่าก้องสุรการและระพินเป็นนักเขียนผู้สร้างสรรค์ผลงานทางวรรณศิลป์ได้หลายแนวและเป็นที่นิยมของผู้อ่านโดยมีผลงานนวนิยายถึง38เรื่องอาทิจุฬาตรีคูณเล็บครุฑละอองดาวสกาวเดือนและประสบความสำเร็จสูงสุดเรื่องเพชรพระอุมาที่ใช้เวลาเขียนถึง26ปีนับเป็นนวนิยายที่ยาวที่สุดขนาด48เล่มจบ ทั้งนี้หลายเรื่องเป็นแรงบันดาลใจในการทำภาพยนตร์ละครวิทยุละครเวทีและละครโทรทัศน์ด้วยการใช้ภาษาที่งดงามรวมทั้งใช้ความรู้ความสามารถช่วยเหลืองานราชการทหารตำรวจอย่างต่อเนื่องในการเขียนบทความเกี่ยวกับอาวุธปืนโดยในปี 2504 ได้รับพระราชทานรางวัลตุ๊กตาทองในฐานะผู้เขียนบทประพันธ์เรื่องเด็กเสเพ และในปี 2540 ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ด้านครอบครัวสมรสกับนางสุมิตราวิเศษสุวรรณภูมิมีบุตรธิดา4 คน